สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกหนูจะมานำเสนอเรื่องการใช้สื่อสังคมออนไลน์อย่างสร้างสรรค์ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวเดียนีจันเจริญรหัส 052 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวธนชามารหัส 050 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจัสมินจุมิคุเมรหัส 084 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Nusrin Dereh รหัส 058 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายอลิฟกาดารหัส 077 ครับ
ความหมายของสื่อสังคมออนไลน์ สื่อสังคมออนไลน์เป็นเครื่องมือต่างๆที่ทำงานบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ต และเครือข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่ที่อนุญาตให้แต่ละบุคคลเข้าถึง และเปลี่ยนสร้างเนื้อหาและสื่อสารกับบุคคลอื่นๆ และการเข้าร่วมเครือข่ายออนไลน์ต่างๆ สื่อสังคมออนไลน์สามารถที่จะใช้งานได้ผ่านเครื่องมืออุปกรณ์การสื่อสารต่างๆ เช่น คอมพิวเตอร์มือถือ แท็บเล็ต หรืออุปกรณ์อื่นๆที่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตหรือเครือข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่ ดังนั้นสื่อสังคมออนไลน์จึงเป็นช่องทางการสื่อสารอีกช่องทางหนึ่งที่หน่วยงานราชการจะนำมาใช้ในการติดต่อสื่อสารกับ
พัฒนาการของสื่อสังคมออนไลน์ ปลายศตวรรษที่ 1990 มีการเกิดเว็บไซต์ที่อนุญาตให้ผู้ใช้งานและนำเสนอเนื้อหาได้ด้วยตนเองบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตมากขึ้น เช่นในปี 1997 sixdegrees.com เป็นเว็บไซต์แรกที่เป็นสื่อสังคมออนไลน์ที่มีให้บริการ ต้นศตวรรษที่ 2000 สื่อสังคมออนไลน์มีการขยายตัวการใช้งานหลากหลายมากขึ้น บางสื่อมีจำนวนผู้ใช้งานเพิ่มมากขึ้น เช่น Facebook ในเดือนกันยายน 2560 พบว่ามีจำนวนผู้ใช้ทั่วโลก 1.19 พันล้านคน Twitter เดือนกันยายน 2560
ข้อดีช่วยให้การเผยแพร่ข้อมูลและประชาสัมพันธ์เป็นเรื่องง่ายและรวดเร็ว ไม่ต้องรอนานเหมือนกับการลงโฆษณาในทีวี วิทยุ หรือโปสเตอร์ต่างๆ สะดวกและรวดเร็วไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนสื่อออนไลน์สามารถใช้งานได้ทุกเมื่อที่เราต้องการ และไม่ต้องรอให้ถึงเวลาหรือวันหยุด ข้อเสียการใช้สื่อออนไลน์อาจทำให้ผู้ใช้งานเข้าอยู่ในโลกที่มีความเป็นส่วนตัวมากเกินไป เป็นพื้นที่สำหรับมิจฉาชีพต่างๆ ที่อาจมีการละเมิดความเป็นส่วนตัว หรือทำสิ่งผิดกฎหมาย
ประโยชน์ของโซเชียลมีเดียในปัจจุบัน 1. ใช้โซเชียลมีเดียเป็นหนึ่งในช่องทางการทำธุรกิจของตนเอง 2. ใช้โซเชียลมีเดียบันทึกและแชร์ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการทำงาน 3. ใช้โซเชียลมีเดียเป็นห้องประชุมเคลื่อนที่ 4. ใช้โซเชียลมีเดียเผยแพร่และแจ้งข่าวสาร
ประเภทเครือข่ายสังคมออนไลน์แบ่งได้ 6 ประเภท 1. สร้างและประกาศตัวตน ใช้สำหรับให้ผู้เข้าใช้งานได้มีพื้นที่ในการสร้างตัวตนขึ้นมาบนเว็บไซต์ และสามารถที่จะเผยแพร่เรื่องราวของตนผ่านทางอินเทอร์เน็ต 2. สร้างและประกาศผลงาน ใช้ที่ต้องการแสดงออกและนำเสนอผลงานของตัวเอง สามารถแสดงผลงานได้จากทั่วทุกมุมโลก จึงมีเว็บไซต์ที่ให้บริการพื้นที่เสมือนเป็นแกลเลอรี่ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอ รูปภาพ และเพลง 3. ความชอบในสิ่งเดียวกัน เพื่อให้ผู้ใช้สามารถเก็บหน้าเว็บเพจที่คั่นไว้ในเครื่องคนเดียว นำมาเก็บไว้บนเว็บไซต์ได้ เพื่อที่จะเป็นการแบ่งปันให้กับคนที่มีความชอบในเรื่องเดียวกัน สามารถใช้เป็นแหล่งอ้างอิงในการหาข้อมูลได้ 4. เวทีทำงานร่วมกัน ที่ต้องการความคิด ความรู้ และการต่อยอดจากผู้ใช้ที่เป็นผู้ที่มีความรู้ เพื่อให้ความรู้ที่ได้ออกมา มีการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง และเกิดการพัฒนาในที่สุด 5. เครือข่ายที่เชื่อมต่อกันระหว่างผู้ใช้ เป็นเครือข่ายที่เชื่อมต่อกันระหว่างผู้ใช้ด้วยกันเองโดยตรง จึงทำให้เกิดการสื่อสารหรือแบ่งปันข้อมูลต่างๆ ได้อย่างรวดเร็ว และตรงถึงผู้ใช้ทันที 6. ประสบการณ์เสมือนจริง มีลักษณะเป็นเกมออนไลน์ เป็นเว็บที่
จากการสรุปนะคะ สื่อสังคมออนไลน์จะเข้าไปมีส่วนร่วมในชีวิตประจำวันของประชาชนเพิ่มขึ้น แต่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงการใช้ชนิดของสื่อสังคมออนไลน์ประเภทต่างๆ ไปตามกระแสความนิยมของกลุ่มผู้ใช้กลุ่มต่างๆ และความก้าวหน้าของเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สื่อสังคมออนไลน์มีทั้งข้อดีและข้อด้อย รวมทั้งอาจจะส่งผลกระทบต่อสังคม เศรษฐกิจ อาชญากรรม คอมพิวเตอร์ และความมั่นคง ทั้งในแง่บวกและแง่ลบ แต่หากนำข้อดีและผลที่เกิดขึ้นในแง่ดีมาใช้ในการสื่อสารข้อมูลจากหน่วยงานราชการสู่สาธารณะ และลดข้อด้อย รวมทั้งหาแนวทางการป้องกันผลด้านลบมิให้เกิดขึ้น สื่อสังคมออนไลน์จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะช่วยสนับสนุนสื่อหลักที่มีอยู่เดิมได้เป็นอย่างดี สร้างโอกาสให้หน่วยงานราชการสามารถสื่อสารกับสาธารณะ และเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายกลุ่มต่างๆ ได้มากขึ้นค่ะ
แต่คงต้องลาเธอไป